มาดูกันที่โหมดการค้นหาบ้างนะครับ เริ่มจากโหมด Field นะครับ สัญลักษณ์คล้ายๆทุ่งนานะครับ ตรงนี้เขาอย่างที่บอกครับ เขาจะตัดค่า ต่ำกว่า 20 ออกเห็นไหมครับ เห็นแถบบาร์จะไม่ขึ้นนะครับ ดังนั้นโลหะที่ต่ำกว่า 20 เนี่ยจะไม่ร้องนะครับ โหมด Field เนี่ย speed จานจะค่อนข้างไวครับ หาของเล็กๆได้ดีนะครับ แล้วก็เหมาะกับพื้นที่ที่มีสัญญาณรบกวนน้อยๆนะครับ ห่างจากเมืองห่างจาก เสาสัญญาณต่างๆนะครับ จะใช้โหมด Field นะครับ ต่อไปมากันที่โหมด Go นะครับเวลาเปลี่ยนโหมดก็กดขึ้นลงเหมือนกันนะครับ เห็นไหมฮะ เนี่ยฮะกดขึ้นลงนะครับ มาที่โหมด Go จะเห็นว่าแถบบาร์ครึ่งวงกลมหายไป เพราะว่า โหมดนี้จะไม่มีการตัดโลหะนะครับ เนื่องจากเขาคิดว่า ถ้าเราจะใช้โหมดการหาทองธรรมชาติเนี่ยเราต้องมีหน้างานทองธรรมชาติอยู่นะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้โหมด Go เนี่ยไม่ใช่ว่าเราเจอตะปูเจอฝาเบียร์จะไม่ร้องก็ร้องนะครับ ดังนั้นเราต้องมีหน้างานที่เป็นแหล่งทองธรรมชาติโดยเฉพาะอยู่แล้วนะครับ ก็จะไม่มีการ ให้ตัดโลหะออกนะครับเดี๋ยวผมลองเปิดเสียงดูนะครับ โหมด Go นะครับเขาจะสามารถปรับเสียงตรงนี้นะครับ ที่เรียกว่าเสียง threshold ได้นะครับ ซึ่งเจ้าเสียงเนี้ยนะครับ แปลง่ายๆคือเสียงครางเบาๆนะครับ เพื่อให้เราตรวจจับของชิ้นเล็กได้ดีขึ้นนะครับ เพราะเขาอนุมานว่า แร่ทองธรรมชาติเนี่ยจะมีชิ้นเล็กนะครับ ดังนั้นเจอวัตถุเล็กๆเนี่ยมันจะฟังง่ายนะครับ เวลามีเสียงฮึงเสียงครางไปด้วยนะครับ นี่ครับที่โหมดนี้นะครับ โอเค เราไปที่โหมดต่อไปนะครับ โหมด Park นะครับ โหมด Park นะครับ จะเห็นว่า ตัด โลหะออกไป 4 ช่องนะครับ ก็คือ 40 นะครับ โลหะที่มีค่าตั้งแต่ 0 ถึง 40 เนี่ยจะถูกตัดออกจากการค้นหาเลยนะครับ ไม่ร้องเลยนะครับ เนี่ยฮะ ไม่ร้องเลยนะครับ เงียบกริบเลยนะครับ ต้องค่ามากกว่า 40 เท่านั้น เช่นเหรียญนะครับ อย่างเงี้ยครับ พวกเครื่องสำริดพวกเงินนะครับ จะยังร้องอยู่นะครับ โหมด Park นะครับ ค่าความไวเขาตั้งเริ่มต้นมาที่ 60 เหมือนกันนะครับ เราจะปรับขึ้นหรือลงก็ได้นะครับ ค่าความไวนี่คืออะไร คือยิ่งไวจะยิ่งหาได้ลึกนะครับ แต่ว่าก็จะมีสัญญาณรบกวนเยอะตามไปด้วยนะครับ ต้องปรับให้เหมาะสมนะครับ เราเร่งได้เลยนะครับ เร่งได้เลยฮะเดี๋ยวผมมาสอนอีกทีนึงนะครับ
โหมด Park นะครับก็จะเหมาะกับการใช้งานในพื้นที่ที่มีสัญญาณรบกวนเยอะๆนะครับ หรือว่ามีขยะเยอะๆแบบพวกในเมืองนะครับ ที่มีเสาสัญญาณเยอะๆ อันนี้ใช้โหมด Park ได้ดีครับ
ถ้าเราหาเหรียญต่างๆนะครับ พวกทองแดงเงิน หรือว่าเหรียญชนิดอื่นๆนะครับ ก็ แนะนำโหมด Park นะครับ โหมด Park ทำได้ดีครับ และสุดท้าย user mode นะครับ ก็คือเป็นโหมดส่วนตัวของเรานะครับ เราจะตั้ง ค่าตามที่เราชอบได้เลยนะครับ โหมด user ตรงนี้นะครับ ทีนี้เรามา ดูนะครับ การตั้งค่าต่างๆ ต่อเลยนะครับ ให้เรากดฟันเฟืองนะครับ ที่เป็นรูปเข็มไมล์รถนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ก็คือค่าความไวนะครับ ค่าความไวของสัญญาณนะครับ ยิ่งเราเร่งสูงนะครับ เร่งสูงนะครับ เร่งได้ถึง 99 นะครับแถบบาร์ตรงนี้ก็จะขึ้นตามเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ ยิ่งไวหาได้ลึกขึ้นนะครับ แต่ เพื่อนๆได้ยินไหมครับ จะมีสัญญาณรบกวนกอกแกกกอกแกกกอกแกกตามมาด้วยนะครับ